นี่นะคะมือครูโดนน้ำนะคะกับสบู่นิดเดียวนะคะคอยดูนะครูไม่เยอะนะคะนี่ค่ะแค่นี้จริงๆไม่ไม่ไม่โกหกนะคะครูเอาแค่นี้จริงๆแล้วเสร็จแล้วค่ะครูยีแบบนี้ค่ะ ครูบอกแล้วนะคะว่าสบู่ของนพเก้าอะค่ะ แค่โดนน้ำค่ะมันจะออกฤทธิ์ทันทีคุณดูนะคะมันจะเป็นเนื้อวิปครีม มันจะเป็นเนื้อวิปครีมแบบนี้ค่ะยิ่งถูวิปครีมยิ่งออกตัววิปครีมนี้ก็คือเป็นตัวดูดน้ำนมข้าวขึ้นมานะคะตัวนี้มันจะดูดน้ำนมข้าวขึ้นมานี่คือเห็นไหมคะ คุณมองเห็นอยู่เนาะนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะให้คุณอะค่ะล้างหน้าก่อนสองรอบ ยีให้มันเกิดฟองบ่อยๆแล้วก็ล้างอย่าเปลืองไม่ต้องเอาสบู่มาเปลือง เพราะใช้นิดเดียวก็เกิดผลทั่วหน้าแล้วนะคะหลังจากนั้นพอเราล้างหน้าสะอาดด้วยเมื่อกี้แล้วให้เราอะค่ะก็เอาก้อนเดิมนี่แหละมายีเหมือนเดิมอ่ะนี่พอมันแห้งแล้วก็เอาน้ำใส่ นะครูไม่เอาสบู่นะคะครูเอาแต่น้ำ นี่นะคะ มันก็มาอีกเห็นไหมคะ มันจะมาอีกเรื่อยๆเสร็จแล้วค่ะให้คุณถูตรงที่คุณเป็นอย่าไปเอาอย่างนี้นะฟังนะคะหลายคนไปเอาก้อนถูอุ๊ยฉันฉันอยากได้สครับเยอะๆเอาสครับถูอย่านะคะหน้าเราบางนะคะอย่าเอาสครับถูเรามาเอามาเอาจากเขาเนี่ยค่ะนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะหมุนนิดเดียวเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็มาเกิดฟองนะคะเสร็จแล้วเหมือนทำให้เกิดครีมโอเคนะเหมือนทำให้เกิดครีมคุณจะทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดครีมที่มือคุณให้ได้นะคะคุณจะทำยังไงก็ได้ให้ น้ำมาช่วยให้มันเกิดครีมฟังนะคะให้มันเกิดครีม อ่ะมันจะเกิดครีมสีขาวๆแล้วให้คุณทา ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วล้างออกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้ได้เกินสี่เดือนสำหรับครูนะคะเพราะครูเป็นคนล้างหน้าสองรอบ ล้างหน้าสองรอบแล้วครูค่ะใช้แบบนี้ค่ะทิ้งไว้เลย แล้วครูก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเพราะการอาบน้ำของครูไม่เร็วเวลาอาบน้ำเราต้องใช้ก้อนสมุนไพรถูรักแร้ถูโน่นถูนี่ถูพุงถูอะไรแล้วก็ลันลาปาจิงโกะของเราให้ได้ สี่ห้า นาทีหกนาทีเจ็ดนาทีสิบนาทีแล้วแต่คุณเลยนะคะแล้วก็ให้หน้ามันอยู่อย่างนั้นแหละนะคะให้ให้ ให้หน้ามันอยู่แบบนั้นอะ เสร็จแล้วค่ะพอเราอาบน้ำเสร็จขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยล้างหน้าออก โอเคไหมคะ มันจะจบในขั้นตอนเดียวของการอาบน้ำโอเคไหมมันจะจบในขั้นตอนเดียวพอหลังจากนั้นนะคะครูบอกจริงถ้าเป็นกลางวัน แน่นอนเราก็มาแต่งหน้าปกติ ถ้าเป็นกลางคืน หลังจากที่ครูอะไรเรียบร้อยฉีดสเปรย์ให้หน้าเด้งนะคะฉีดสเปรย์ให้หน้าเด้งฉีดสเปรย์เข้าตาเข้าจมูกเสร็จครูใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะคะคุณลองไปทำ